หนูตามมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณ6-7 ขวบครับประมาณนี้เลย
หรอเพลงอะไร
เพลงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงนั้นร้องอัลบั้ม3 คน 3 หน่อที่คอแห้งเป็นโพงหรือว่าหลายๆเพลงอะก็เลยแบบได้ติดตามพี่เขาแล้วเราก็แบบรออยากจะเจอมาตั้งนานแล้วจนกระทั่งที่เรามาเริ่มแบบเริ่มมาเข้าคุกคีเนี่ยผมรู้จักกับอาภาคภูมิเจ้าพงานก่อน
อ่า อ่า อ่า
เริ่มมาจากอาภาคภูมิพอบอกอาภาคภูมิว่า ผมจะเจอคนนี้คนนั้นคนนี้แล้วเราก็พูดถึงเรียบเรียงมาถึงอา Phirom SiTammarat แล้ว
อืม
เพราะว่าเราชอบน้ำเสียงเขาและชอบน้ำเสียงพ่อเขาอยู่แล้วก็เลยได้ แบบสัมผัสอะไรกันมาเมื่อวานนี้เลยถือว่าเอาเทปมา ก็เลยเอามาแบบ
อ๋อ
เซ็นให้พี่เขาเซ็นพี่เขาก็ตกใจเราก็แบบดีใจที่เราได้แบบพบเห็นเขา
แล้วเทปหนูซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ตอนอายุเท่าไหร่ซื้อตอนอายุเท่าไหร่
แป๊บ คือพอรู้ว่ามีงานนี้ผมซื้อไปเลยคือเรารู้ว่ามีเทปที่เขาอยู่แล้วล่ะแต่เราจะแบบในกลุ่มเราซื้อกันใน
เหรอ
Facebook แล้วเราดู เทปที่เขาอยู่ประมาณ10 บาท เราก็เอา
ไปเลย
นั่นแหละเราก็ซื้อมาจนผมก็ตามเก็บมาตลอดตั้งแต่จนได้แล้วรักนักร้องคนนี้มาเมื่อวานนี้ก็ยังโทรคุยกันบอกว่าเฮ้ยผมอยากอะไรเพราะเพิ่งรู้ว่าวันนี้มันเป็นวันที่รวมตัวไม่สุดงานลูกทุ่งงานเนี้ย84ปีลูกทุ่งไทยเราพูดได้เลยว่า
อ่ะ นี่มาใครอ่ะหนูมาใคร
คนเดียวนะฮะคนเดียวเลย
หนักกว่าเก่าอีกขึ้นก่อน
อายุ18 ปีที่แบบว่า
ตอนนี้อายุ18
18นะครับแต่ถ้าสมมติปีนี้วันที่1พฤศจิกายน
ตาม อ๋อ
2567ก็19แล้ว
ตามพี่เขามาตั้งแต่6 ขวบ
6 ขวบ
อืม
เนี่ยฉบับฟัง
พรุ่งนี้ยังไม่แก่